SCLASH เป็นเกมที่หยิบเอาตำนานเทพเจ้าชินโตของญี่ปุ่นมาตีความใหม่ ในบริบทของซามูไรผู้ได้รับพลังจากเทพเจ้าเพื่อปกป้องความสงบสุขของโลกมนุษย์ครับ ว่ากันว่าซามูไรคนแรกที่รับมอบภารกิจนี้ได้สานต่อเจตจำนงดังกล่าวเรื่อยมา กระทั่งจุดเปลี่ยนบางอย่างทำให้เทพเจ้าพิโรธ ไม่นานสงครามระหว่างมนุษย์ก็เริ่มต้นขึ้น ล่วงเลยติดต่อกันมานานหลายปี โดยที่ไม่มีวี่แววว่าสงครามนั้นจะสิ้นสุดลง ผู้เล่นจะรับบทเป็นจินมูซามูไรแห่งหมู่บ้านอากิที่ซึ่งซูซาโนโอะเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เธอคือผู้รับพรจากเทพแห่งพายุฝนเทนงู โดยวิชาดาบของหมู่บ้านแห่งนี้คือการปลิดชีวิตเป้าหมายด้วยดาบเดียว นอกจากนั้นซูซาโนโอะยังมีสถานะเป็นคุณย่าของจินมูอีกด้วย และเธอคือคนที่ชุบเลี้ยงและก็ฝึกฝนวิชาดาบให้เรามาตั้งแต่เด็กๆ เนื่องจากพ่อแม่ของจินมูได้ตายจากไปเมื่อนานมาแล้วด้วยฝีมือของอามาเทระสุหัวหน้าหมู่บ้านนัตสึที่เป็นคู่อริของหมู่บ้านอากิ ปมความขัดแย้งนั้นบอกเล่าเกี่ยวกับการทรยศของอามาเทระสุที่เป็นบ่อกเกิดของสงครามการต่อสู้ที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน และไม่มีวี่แววจะจบลงง่ายๆ จินมูรู้แค่ว่าอามาเทระสุคือคนที่ทำให้พ่อแม่ของเขาต้องตาย ตัวเอกจึงตั้งใจฝึกฝนวิชาและก็หมายมั่นว่าจะได้เข้าร่วมสงครามครับ กระทั่งถึงวันที่เราจะได้รับการทดสอบ จินมูได้ประลองเอาชนะนักดาบทุกคน และสามารถเอาชนะซูซาโนะได้สำเร็จ คุณย่าจึงอนุญาตให้เราเข้าร่วมการต่อสู้ เพราะไม่นานหลังจากนั้นอามาเทระสุก็นำกองทัพของหมู่บ้านนัตสึมาโจมตีอีกครั้ง ในช่วงที่มีการปะทะกันจินมูพลัดหลงกับเพื่อนซามูไรทำให้เราผ่านแนวข้าศึกไปยังแนวหลังของศัตรูได้ ตอนนั้นเองที่ตัวเอกได้เผชิญหน้ากับอามาเทระสุว่ากันว่าซามูไรผู้นี้ได้รับพรจากเทพีจิ้งจอกคิซึเนะพร้อมกับได้รับสมญานามว่าเป็นซามูไรแห่งพระอาทิตย์ การดวลดาบทำให้เรารู้ว่าอามาเทระสุไม่ได้ต้องการทำลายหมู่บ้านอากิโดยตรง แต่เขาบุกมาเพราะอยากได้ลูกสาวของตนเองคืน เนื่องจากซูซาโนะได้ลักพาตัวลูกสาวของเขาไป เมื่อสิ้นคำพูดนะครับเขาและกองทัพก็ล่าถอย ทิ้งความสับสนให้กับตัวเอกพร้อมกับคำถามไปยังอดีตว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองผู้นำหมู่บ้านกันแน่ สรุปแล้วสิ่งที่คุณย่าซูซาโนะตอกย้ำมาตลอดคือเรื่องจริงหรือว่าโกหก เมื่อกลับไปยังหมู่บ้านนะครับเราจึงเอ่ยปากถามหาความจริงซูซาโนะก็ยอมรับนะครับว่าลูกสาวของอามาเทระสุอยู่ที่อากิจริงๆ แต่เธอก็ไม่ได้เล่าอะไรไปมากกว่านั้น พร้อมกับออกคำสั่งให้เราเลิกยุ่งกับเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนะครับจินมูไม่ยอมฟังเสมือนเป็นการขัดคำสั่งผู้นำหมู่บ้านย่ากับหลานจึงสู้กันเอง โดยครั้งนี้ซูซาโนะได้เรียกใช้พลังของเทพเจ้าเทนงูนั่นทำให้ตัวเอกพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว พร้อมกับถูกเนรเทศให้ขึ้นไปยังภูเขาทางเหนือ และไม่อนุญาตให้กลับมายังหมู่บ้านอีก จินมูทำได้แค่ทำตามคำสั่งของซูซาโนะโอะเขาฝ่าพายุหิมะและความหนาวเหน็บขึ้นไปยังภูเขาสูง ที่น่าแปลกก็คือบนนั้นมีสำนักฝึกฝนซามูไรตั้งอยู่ครับ เรามารู้ทีหลังว่าซามูไรกลุ่มนี้มีชื่อกลุ่มว่าฟูยุที่มีอิซานากิเป็นผู้นำ อิซานากิแปลกใจที่จินมูฝ่าพายุมาได้ เพราะไม่มีใครทำแบบนั้นได้เลยในรอบหลายปี ทั้งสองได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันจนได้คำตอบนะครับว่าอิซานากิคือซามูไรคนแรกในประวัติศาสตร์ที่รับพลังจากเทพ ซึ่งโอโรชิเทพแห่งพลังน้ำแข็งคือผู้ที่มอบพรให้กับเขา อิซานากิสั่งให้จินมูกลับไปครับทว่าจินมูไม่อาจทำตามได้ ทั้งสองจึงต่อสู้กัน ซึ่งระหว่างต่อสู้นะครับการโจมตีของอิซานากินั้นเผยให้เห็นสร้อยไข่มุกที่จินมูสวมเอาไว้อิซานากิจึงยุติการต่อสู้เพราะเขาจดจำสร้อยอันนี้ได้มันคือเครื่องประดับที่เคยเป็นของอามาเทราสุจินมูแย้งว่าสร้อยอันนี้ไม่ใช่ของอามาเทราสุแต่ว่าเป็นสร้อยไข่มุกที่แม่ของเขาเป็นคนมอบให้ อิซานากิได้ยินแบบนั้นจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าหลังจากที่เขาได้รับพรจากเทพเจ้าโดยมีเป้าหมายในการปกป้องมนุษยชาติเขาก็สัญญากับตัวเองว่าจะส่งต่อเจตจำนงนี้ไปยังซามูไรรุ่นต่อไปเขาจึงรับลูกศิษย์สองคนครับทั้งสองกลายเป็นคู่แข่งที่ร่วมฝึกวิชาเป็นดั่งพี่ชายและน้องสาวและชื่อของทั้งคู่ก็คืออามาเทราสุและก็ซูซาโนโอะนั่นเองทั้งสามร่วมมือกันปกป้องความสงบสุขให้กับโลกเรื่อยมากระทั่งโลกปราศจากภัยอันตรายทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัว ซูซาโนโอะรับเด็กกำพร้าคนหนึ่งมาเป็นลูกครับเธอตั้งชื่อให้เขาว่าโอคุซึ่งก็คือบิดาของจินมูส่วนอามาเทราสุก็แต่งงานกับทายาทของอิซานากิจากนั้นทั้งสองก็มีลูกสาวด้วยกันชื่อว่าคุชินะ จุดเปลี่ยนมาเยือนเมื่อวันหนึ่งภรรยาของอามาเทราสุป่วยหนักเขาพยายามขอพรจากเทพให้ช่วยทำให้เธอหายป่วยแต่ว่าไม่เป็นผลครับอามาเทราสุจึงมาขอให้อิซานากิอนุญาตให้เขาข้ามสะพานไปยังอาณาเขตสวนของเทพเจ้าเพื่อให้เขาได้ใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาคนรัก อิซานากิที่ยึดมั่นในความเคารพต่อเขตแดนเทพจึงปฏิเสธคำขอแม้ว่าคนที่ป่วยจะเป็นลูกสาวของตนเองก็ตามอามาเทราสุจึงเกลียดชังอิซานากิที่ไม่ยอมช่วยตอนนั้นเองที่คิซึเนะเทพเจ้าจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์เข้ามาเป่าหูครอบงำให้ความหวังอามาเทราสุว่าจะรักษาคนรักให้เขาโดยแลกกับการที่เขาจะต้องอุทิศตนให้กับลัทธิของคิซึเนะยอมละทิ้งเทพทั้งมวล ทำตามคำสั่งทุกอย่างโดยเฉพาะการสังหารทุกคนที่ไม่ยอมเข้าลัทธิเทพจิ้งจอก ตัดสลับมาที่ซูซาโนโอะนะครับเธอได้ข่าวเกี่ยวกับอาการป่วยของภรรยาอามาเทราสุเธอจึงแทรกซึมเข้าไปในสวนแห่งเทพเพื่อขโมยน้ำศักดิ์สิทธิ์มาให้แต่ว่าภาพที่เห็นเมื่อกลับไปถึงหมู่บ้านก็คืออามาเทราสุได้ออกคำสั่งให้ซามูไรภายใต้สังกัดโจมตีและก็เผาหมู่บ้านของซูซาโนโอะจนทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากความแค้นจึงเข้าครอบงำซูซาโนโอะครับเธอจึงกลับไปที่สวนแห่งเทพและขอพรจากเทพซึ่งเทพเทนงูก็ตอบรับคำขอนั้นโดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนเนื่องจากเขารู้ว่าซูซาโนโอะนั้นอัดแน่นไปด้วยความเกลียดชังอยู่แล้วหมู่บ้านของทั้งคู่จึงรบราฆ่าฟันมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ทว่าแสงสว่างแห่งสันติภาพก็ฉายแสงกลับมาเมื่อโอคุลูกบุญธรรมของซูซาโนโอะพบรักคุชินะลูกสาวของอามาเทราสุพวกเขามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนครับนั่นเท่ากับว่าจินมูจึงเป็นทายาทจากทั้งฝั่งอามาเทราสุและก็ซูซาโนโอะแถมยังมีสายเลือดของอิซานากิด้วยมันจึงอธิบายเรื่องการข้ามผ่านพายุหิมะมาได้เพราะว่าเราได้รับการคุ้มครองจากสภาวะสายเลือดแล้วก็สร้อยไข่มุกที่คุชินะลูกสาวของอิซานากิมอบให้นั่นเอง จากนั้นจินมูจะพักอยู่ที่นี่ชั่วระยะเวลาหนึ่งจนเขาตระหนักได้ว่าเขาคือคนเดียวที่จะสามารถยุติสงครามนี้ได้แต่ว่าก่อนลงไปเขาจะต้องได้รับพลังของเทพเจ้าเพราะถ้าไม่มีพลังแบบนั้นจินมูไม่มีทางต่อกรกับอามาเทราสุและซูซาโนโอะได้แน่ๆปัญหาก็คือการไปยังสวนแห่งเทพจะต้องข้ามผ่านอิซานากิไปให้ได้ซะก่อนเนื่องจากท่านทวดบอกว่าเขาจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสงครามเกิดขึ้นก็เพราะว่าเขาปล่อยให้ลูกศิษย์ทั้งสองได้รับพลังของเทพ จินมูที่ยืนกรานจุดยืนเดิมทำให้เขาต้องต่อสู้กับอิซานากิอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแน่นอนว่าอิซานากิก็สู้ด้วยพลังทั้งหมดเขาเรียกใช้พรของเทพน้ำแข็งโอโรชิทว่าท้ายสุดก็พ่ายแพ้ให้กับจินมู
Orochi's help, and you know nothing of the pact that binds us.
จินมูเข้าสู่สวนแห่งพระเจ้าแล้วก็ได้พบริวจิน เทพมังกรที่เป็นดั่งราชาของเทพทั้งมวล จินมูบอกว่าเขาไม่ได้มาเพื่อทำพันธสัญญาแลกเปลี่ยน แต่มาขอความช่วยเหลือจากริวจิน ด้วยเหตุผลผ่านการชักแม่น้ำทั้งห้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเหตุของสงครามนั้นมาจากการปลุกปั่นครอบงำโดยเทพจิ้งจอกและก็เทพเทนงู นั่นเท่ากับว่าริวจินก็ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน สองคือถ้าปล่อยให้สงครามบานปลายไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่มีผู้คนเคารพเทพเจ้าอีก มนุษย์กับเทพก็จะยิ่งห่างเหินมากขึ้น และสามก็คือถ้าริวจินช่วย จินมูก็จะสู้ในนามของริวจิน และถ้าเขาทำสำเร็จสันติภาพก็จะกลับมา ประชาชนก็จะรู้สึกขอบคุณริวจิน Dragon God ก็จะได้รับความศรัทธาเพิ่มขึ้นไปอีก ริวจินจึงยอมรับข้อเสนอของจินมูนะครับ แต่ว่าก่อนจะมอบพลังให้ เขาขอทดสอบว่าเราคู่ควรที่จะได้พลังของเขา โดยการทดสอบให้จินมูต่อสู้กับร่างเงาของตนเอง อยากได้สินค้า ไอ ที ก็ต้องไปที่ Advice นะครับ ที่มีทั้งสมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก พี ซี อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากมายให้เลือกซื้อ ของดีมีคุณภาพเชื่อถือได้ สั่งซื้อแบบออนไลน์ใช้ Code The Moof เป็นส่วนลดได้ด้วย นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ โอลิมปิกครั้งนี้ Ophtus เข้าไปแจมด้วยนะครับ กับการไปเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่ที่หน้าหอไอเฟลในช่วงปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับสนับสนุนนักกีฬาเทควันโด ยิงปืน มวย และก็น้อง เอส ที วัย สิบสอง ขวบ ที่ได้ไปแข่งสเก็ตบอร์ดโอลิมปิกโคตรเฟี้ยวเลยครับ ทีมงาน Ophtus ยังติดตามไปเชียร์นักกีฬาไทยติดขอบสนามที่ปารีสด้วย และจะมีอัปเดตคอนเทนต์ฮาๆจากที่นู่นมาให้เราได้ดูชมผ่านทาง TikTok ของ Ophtus นะครับ ต้องบอกว่าพลังที่ริวจินให้มาก็คือสกิล Charge Attack ที่ทำให้ระยะโจมตีของตัวเอกกว้างขึ้นนะครับจากนั้นเมื่อผ่านการทดสอบมาได้ริวจินจะพาเราลงไปยังแผ่นดินเบื้องล่างที่กำลังลุกเป็นไฟตัวเอกจะได้ปะทะกับอามาเทราสุและซูซาโนโอะตามลำดับข้อที่จริงที่เฉลยต่อจากนั้นก็คือเมื่อแสงแห่งสันติภาพปรากฏผ่านความรักของลูกทั้งสองอันที่จริงแล้วสงครามกำลังจะจบครับเมื่ออามาเทราสุตั้งใจจะทำสัญญาสงบศึกกับซูซาโนโอะเพราะตอนนั้นเขาไม่เหลือใครแล้วนอกจากลูกสาวซูซาโนโอะจึงขอให้ลูกชายของเธอแต่งงานกับลูกสาวของอามาเทราสุทว่าตอนนั้นเองที่เทพีจิ้งจอกเข้ามาแทรกแซงครอบงำปั่นความคิดของเขาจนทำให้เขาลงมือสังหารโอคุซึ่งก่อนหน้านั้นโอคุมาขอพบอามาเทราสุด้วยไมตรีและอยากจะบอกพ่อตาเรื่องลูกที่คุชินะกำลังตั้งท้องแต่ว่าท้ายสุดโอคุก็ตายลงด้วยน้ำมือของอามาเทราสุแน่นอนว่ามันได้มอบความเครียดแค้นให้กับซูซาโนโอะครับพวกเขาไม่อาจเอื้อมไปถึงสันติภาพได้และสงครามก็ดำเนินเรื่อยมาบนความเชื่อว่าคุชินะถูกกักขังเอาไว้ภายในหมู่บ้านอากิทว่าอันที่จริงแล้วหญิงสาวนั้นสิ้นใจหลังคลอดลูกชายได้ไม่นานเมื่อรู้ความจริงผนวกกับการพ่ายแพ้ให้กับจินมูอามาเทราสุจึงตาสว่างและหลุดพ้นการครอบงำจากเทพจิ้งจอกมาได้เขาขอให้เราจบชีวิตของเขาทว่าจินมูไม่ลงมือเนื่องจากต้องการให้อามาเทราสุอยู่ต่อไปเพื่อชดใช้ความผิด จากนั้นเราจะไปสู้กับซูซาโนโอะนะครับเพื่อปลดปล่อยเธอจากโทสะที่ฝังรากลึกมาหลายปีกระทั่งคุณย่าหลุดพ้นจากการครอบงำของเทนงูมาได้เช่นกัน
Lies! That filthy fox and her disciple are nothing but deceivers! Don't let yourself be fooled, Susanoo! Killed your father? Do you think he respected his will? Did that make her happy? I cannot forgive him for the murder of my son who came in peace! I must avenge him! You didn't know your parents. You can't understand. You're powerless against Tengu. Oh.
เทนงูและคิซึเนะถูกส่งตัวกลับไปยังดินแดนแห่งเทพเจ้าผ่านการควบคุมของริวจิน จินมูสัญญากับริวจินว่าจะทำหน้าที่ต่อจากอิซานากิในการรักษาสันติภาพให้กับดินแดนมนุษย์ จากนั้นเขาจะก่อตั้งกลุ่มฮารุขึ้นมาเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์นี้ โดยเขาจะเล่าความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับผู้ติดตามและทายาทรับรู้ให้ตระหนักถึงข้อเท็จจริงในอดีต จะได้ยึดมั่นในสันติภาพที่ควรค่าต่อการรักษามันเอาไว้ วันว่าเทพเจ้าได้ล่าถอยจากดินแดนของมนุษย์นะครับ สะพานสู่สวนแห่งเทพถูกทำลายลง สมดุลของซามูไรได้รับการฟื้นฟู โดยซามูไรทั้งสี่ได้กลายเป็นตัวแทนของฤดูกาลทั้งสี่ที่หมุนเวียนไปในทุกๆปี และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของ SCLASH ซามูไรพลังเทพเจ้านั่นเองครับ
It is this eternal cycle that we call the Four Seasons. The living testimony of the samurai legacy, those who showed the world that peace and prosperity are possible when war is replaced by reconciliation and forgiveness.